สวัสดีครับผม นี่นี่เจอกับบ่าวเดดี้อีกแล้วครับเป็นพ่อครัวอีกแล้วครับ
ครับผม ครับ
เพราะว่าเราเฮ็ดแซ่บกว่าหมู่ครับผมอ
อันนั้นืยอมใส่เขาบอกเฮ้ย
ม บ้า <laughs> นี่ครับเมนูก็คือ
นี่นังเฮ้ย
แล้วอู้เขาอู้น้ำ
แกงแกงปลาช่อนครับผม แกงปลาช่อน
เสียงไว้บ่
เอ้ยมาเอาเลยใจเย็นใจ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวภาษาไทยว่าจั่งใดก็
โอ้
ต้มยำปลาช่อนเอ้ยก็
โอ้ภาภาภาษาลาวแม่งลืม
ปากคอปากคอ
ปลาข้าวปลาข้าว
พอใหญ่มาหอดแล้วเหมือนกันบอก
นี่ครับ มี
ตามหาปลาเค็งเยอะ
มีไข่มดแดงด้วยครับ แล้วก็แกงใส่ยอดผักติ๋วครับผมโอ้อันนี้บ่แม่นนี่
ต้มส้มปลาใส่ผักติ้ว
ได้
ครับยอดดอกผักติ๋วครับผมนี่ดอกผักติ๋วมันสิเป็นขาวๆครับผม
มันมันคือดอกซากุระน้อยๆ
บ่ ก็คล้ายๆกันละเพียนหันสิหันสิเปรียบเทียบ
หมวกหมวกท่าก็หมวกตัวเสน่ห์หมวกแก้วอะไรนี่เลย
นะครับ
อ่ะเฮ้ยลงก่อนน้ำร้อน
นะครับ ต้องขอบ
หันมาหมวกกัน
หันมานะครับ หมวก
หันตายแล้ว
นี่
แต่ไม่ให้เปิดหมวกเด้ ทะลึ่งเด้
นี่ครับบ่าวปุ๋ยมาแล้วครับนี่หมวกของพี่เอครับผมขอบคุณหลายครับ
ไม่มีใครเหมียนและไม่เหมียนใคร
ใช่ล่ะหมวกบ่าวหอยเด้
โอ้ยเพิ่นเอาขึ้นหิ้งพระแล้ว
อ๋อเพิ่นเอาขึ้นไปหิ้งผ้าแล้วครับผมหมวกบ่าวหอย ต้องขอบคุณพี่เอครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมอืม ถูกใจเบิดทุกคนครับผมงามๆครับผมพอดี เท่ๆเอ้ยเพียนเด็ดๆกันนะเพียน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมไหมมันมัวเอาเด็ดๆไหม
ครับเด้ๆครับ
ครับผมเอ้
ครับผม
ยได้หมวกเท่เลยเพื่อน
พระเจ้าหา
ได้
มันเป็นใจบุญจุนชา
นี่ครับผมผมก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน ผมก็ได้ ต้องขอบคุณพี่เอครับผม
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
อะไรวะเฮ้ย
โอ้โทษทัดเฮ็ดดีนั่น
ขึ้นจักหน่อยป่ะครับได้ได้ใส่หมวกจากทางไก่ <laughs> ขอบคุณพี่เอครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ระบบเฮ็ดดีเด้โทษทัด
เออ จ้าเอาครับผมนี่ครับ
แต่ว่าเอสดีนี่มันเป็นได้
น้ำเดือดแล้วแล้วเพื่อน
บ่
อืม
ใส่เลยนะ
ครับผม นั่นดี
กับคือผมว่าหมอไอ้สุด
นะครับ ไม่ต้องตีงคิงมันนะครับ ช่วงนี้ให้มัน เอาอาศัยควบกล้ำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ให้มันกั่นขึ้นมานะเพื่อน
เดี๋ยว ซูมจากหน่อยก่อน
ให้มันกั่นขึ้นมานิดๆหน่อย
เออเลย
ตำรวจแม่ ไม่ได้ยินเลย
โอ้ยตกใจบ่เลยบ่ได้ก่อนให้อะโอ้ย
นะครับมีมีอีกเมนูตัวครับผม
ยังเฮ้ยเนี่ย
อันนี้ไก่ต้มครับผมไม่ใช่ไก่ชน
โอ้ นึกว่า เค เอฟ ซี
แล้ว เดี๋ยวครับยังมี
โอ้เราขอกินเอาแดงโอ้ยยังบอกว่า
แกงเปล่านะครับ
มันได้ปิ้งครับ
แล้วสิเป็นคนละต้อนครับผม นี่ต้มส้ม ปลาค้อ
ก็ทหารบ่เห็นบ่เห็นบ่ขอ
ปลาช่อน
แม่นบ่รู้สึก
ปลาค้อใหญ่มาฮอดแล้วแต่ตัวสิตามหาปลาเค็งว่ะเพื่อน
จ้า
ปลาเค็งอยู่ไสล่ะ
อยู่ในหนังคำ
อ้าวก็ มันก็ไหลหากันกับคานู่นมันทายไปทุกอย่างเนาะ
แล้ว <laughs> มาอ้ายมากิน
ทีมงานเดียวกัน
นำกัน นะครับ
มาห้องมันก็ดีแล้ว
อืม
รถให้เนี้ยอันนั้น
รถหยังรถมอเตอร์ไซค์ห้างบ่
โอ้โห
นะครับ
แฟน
นี่พี่เอา
เปรี้ยว
ให้พี่ไว้แน่แก้เมื่อยนะครับแก้ข้าวบ่
เอาแล้วเอาแล้วมึงอยาหันน่ะ หันน่ะ
เฮ้ยกูเป็นทรพีบ่อยู่นี่
อืมครับผม
มานี่มาแต่ฟ้าเพิ่นอ้อยเดี๋ยวเฮา
โอ้ ปลูกอ้อยบ่ครับช่วงนี้
ปลูกไว้ตัว
เอาแม่นอยู่บ่
แล้วของน้องเขาเนาะมันอยู่กับ
บ่
เอาวันเขาโรงงานเบิดหรอบ่แม่นบ่
เฮ็ดตัว โอ้จงไว้แต่ปลูกก็มี
บ่นี่แหละครับปลูกช่วงนี้แหละ
มันติดอยู่บ่พี่
พันอ้อยยังบ่ได้แพงเนาะอ้ายเนาะ
ยังตัว
โอ้ยคืนไปเลย
มีเงินซื้อไม่ใช่ได้เขาเจ้า
ว่าเขาอยู่ขาผู้ใดเฮ้
แล้ว ครับ เป็นสูตรบาวสงกรานต์อีกแล้วครับ ต้อง ทีมงาน ยังก็ไว้ความยัง ความความไว้วางใจของมา <laughs> จากพี่บิ๊กบาวสงกรานต์ครับผม
น้ำลายเคยเห็น
เฮ้ยเพื่อนมาต้องซ่องมันก็ได้เพื่อนมันบ่ดิ้นดอก
แกคิวอยู่มันตกปลากระแทกคิวอยู่เด้อ
บอกมอดอก
โอ้ยว่าเอาทับพิมพ์ดอกตะหลิว
เอาบ่เป็นหยังครับเอาเลย
ได้คือเอาดอกหามึง
มัน
คือบ่เล็กอันคีบมาสักกะทัน
นอนหน้าก็สอนมีบ่คันได้กูว่าเด็ดอันทดใบอันใบใบอันยังก็น้ำเกี้ยงสด
ไปม่วงเด้ไป
ใบน้ำเกี้ยงหวยสดเลยเนาะ
<laughs> แต่หลังจะขาดสลิก
ต้องใส่พริกตูมบ่วะ
บ่หรอกครับบ่ใส่ก็ได้พี่ยาน
นะ
ครับ
จะท้ายเอานานมันไม่เห็นลายเคยใส่เวียนกำเด้อ
อิโนโมโตะเหรอครับผม
นี่นักเลงบ่ต้องการนี่
สูตรแรก
เพิ่นถือเที่ยงมาเท่าใดยังว่าพุ่งเพิ่นนี่ กระเที่ยงเพิ่น
โอ้ใส่รถห้างพร้อมบ่เพื่อน
จ้า
อืม
ออกจากศูนย์พุ่นเด้เนี่ย
อืม
รถเดย์ นิดนึง โอ้
ครับ
ปักคุณตูอยู่ไสวะ
พอพอพอ
เขียน
ใส่อยู่บ่เพื่อน
มันบ่อย่างเด้
มาใส่ตัว
มันใส่ตัวมันยังหอมอยู่อันนั้น มีบ่
อิหยัง
ใส่ตู
อืม
ไว้บัดสุดท้ายพุ่น
หาลำมันบ่มีอยู่นี่
มันบ่มีผู้ใดปลูกหรอกคู่มือนี่ มันหนาแรง
นะเอาไข่มดแดงใส่สูตรไทยบ่เพื่อน
ใส่นี่ก็ได้เฮ้ยแต่แต่ว่าห้ามคนเด้อบัดทีนี้
ใส่ตอนนี้ก็ได้ครับผม
มันได้ตัวกว่านี้มันเบิด
เอ้า ห้ามห้ามเป็นคนบ่เพื่อน
เออจ้า
โอ้ว่าสิบ่เล่นล่ะครับมุกนี้ <laughs> มาแหมครับมาบ่าวภูมิกับบ้านแล้วครับ
บ่ไปเรียกที่นี่เนาะข่อยที่นี่เจ้าที่นี่เนาะ
คือแต่ว่า
โอ้เสียดไก่บ่มื้อนี่
มีไก่พร้อมเด้อมีเมนูไก่ด้วยครับ
เค เอฟ ซี
อืม
โอ้ขาคนใกล้หมด
เฮ้ยมาเด้อ
ไก่ เค เอฟ ซี
อย่าว่าเด้อ
เออ
มึงกันนะครับเอิกมึงกันน่ะ
ใกล้จ้อยอยู่
โอ้ใครอยู่
เฮ้ย
นี่ดิขามันหักไปยังวะ
นั่นเขียวแท้ของแท้เลยเขียว
โอ้ยก็กินมาน้ำกันละมึงยาน
เรา มึงว่าตำรวจว่าต้องขี่ขโมยมาตั้งพี่เขาเลย หมวยดูยังอยู่เฮียนผู้เดียวเนาะ
อ้วนอาวุธสร้างหันวิทย์อยู่
อืม
ผักติ๋วนี่ใส่ใส่ทีหลังนะ
เอาไปยังลูกหมู
โอ้ยลูกหมูก็ไปทำงานทั่วเนาะ
ครับผักติ๋ว ยังสม
บ่ แม่นไปทางไหนล่ะ
เมียนเขาไป
ครับ
เขาต้องเสียด
สลองกระท่อมไหมครับผมมื้อนี้สลองกระท่อมไหมครับ
อ๋อ
ไอ้เขียว
กระท่อม
เอาลำข้าวมาใส่หรอบ่
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอันนี้
ดึงกันกับเพิ่นหยองหยอง
ยังมัน เกินประมาณแล้วยังว่าอันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิมีหมอลำครับผม <laughs> จ้างหมอลำมาอยู่ครับ ขึ้นขึ้นกระท่อมไหมครับ
ต้มยังอ่ะ
ต้มปลาช่อน
คอใส่
อ่า
ใส่ดอกผักติ้ว
ใกล้ความขาวอ่ะมันไหนขาแล้วนั่น
ขาแล้วครับ
แล้ว
สมไรบ่
เอารถเพี้ยน
ว่าละมามันสิเปรี้ยวเกิน
อืมนี่ครับ
โอ้คือผักหลายก็เดี๋ยวว่ามันสิบ่ปวดผักบ่
พ่อชมบ่เพื่อน
เฮ้ย
ต้มสมยังต้มสมยังกระเตียนี่
เนาะ ต้มส้มปลาช่อนใส่
โอ้มันเข้ากันครับ
ใส่ดอกผักติ้วครับผม
ปลาก็ยังครับน้ำหาปลาเข็ง
อืม
ว่าโอ้เรียนสามออกใหม่สามคำ
ตลอดเลยอาหารกิน
อืมเดี๋ยว
ผักอีตูมีบ่เขาเจ้าหาเจ้าเขาเจ้านะ
เพราะว่าเขาเจ้าตั้งหาอยู่วันมีเขาไล่มาเนาะ
สั่งเขาเจ้าหา
ได้การเลยครับ เดี๋ยวผมชิมความสมก่อน
ตัวมีมีเฮียนตัวมีบ่ปลาอีตูบ่
เฮ้ยมีหูเมียเมียเด้อมาล่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้งแน่นานกันเลย
โอ้ยหอดยานออกปานนี่
ที่แรกวันเล็กหน่อยตัด
ยังผสมเลยเพื่อน
หลากหลอด
ผสมอีกนะ
วันเล็กหน่อยเพราะว่าพอดีเลี้ยวไปเห็นเล็กหน่อยมันเลี้ยวไป
หรือว่ามันหลอนอยู่วะเพื่อนยังผสมอยู่เลย
ไอ้นั้นเราออกดีแต่มั้ง
มันอ่อยเพียงเพียง
ว่ามีแห้งของ
อย่าโคนมันติมอน
นี่นี่คนมาส่งการถ่ายรูป
มาว่าซั่นนั่งอยู่นี่
ไว้ส่งให้คือหวยครับ
มีแต่คนเบิดอยู่นี่
ขึ้นพันอ้อย ขึ้นพันอ้อยพันอ้อย
แต่อันกะพี่ยังห่อน
ยังไงยังผสมอยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บ่
โอ้ยก็เจียวจนเปรี้ยวคุณบ่
พ่อเอิญหาเขาหรอปะ หุ่นเอ้ยเอ้ย
สั่งเอฟเฟกต์ครับผมเอาโอเคนะครับ ใส่ผักคุณตูที่หลังบ่
ผมไม่ต้องใส่
บ่ต้องใส่ก็ได้เพื่อน นี่ครับเมื่อนี้ สลอง สลองกันขึ้นนั้นเฮ็ดกระท่อมไหมครับผม ครบทีมเลยครับเมื่อนี้
หมวกไหม
แต่เมื่อนเฉียวหมอลำสิ่งมางานครับผม ขณะเรียกอีล้านครับผม
ขนาดสงกรานต์
ว่าน้ำใสใจจริงซะนี่
ครับต้มปลา
ใส่ไข่มดแดงมดแดงกระเบิดแล้วล่ะคือ
เฮ้ยนั่นดี
ก็ผู้เฝ้ามันหิวแล้ว
เทิงคือใต้ของใต้ก็ได้
เออตั้งแต่ห่านนี่ล่ะ ว่าไข่มดแดงมันจากหน่อยเนี่ยเด้อ
ไอ้หอยกิน
จะบอกหอยนะ
ครับสุกแล้วครับ ต้มสุปปลาคอใส่ผักใส่ยอดผักติ๋วครับผม ดอกผักติ๋วนี่ครับนี่ดอกมัน
มันมันเลี่ยมเสาด้วย
ว่าว่าใส่หมอ
ใส่หมอก็ได้ครับผม ใส่หลายๆอย่างครับผม
บ่ยาน
อื
โอ้ยานอยู่แล้ว
เคย
มา
ครับ
มามา
หัวหน้าบ่าวไทบ้านครบทีมหมดเลยครับมื้อนี้นะครับ ทีมงานบ่าว
ว่ากูตกใจเนาะกูย่างมากพอดีเสียทีมเงินทีมเงินมาสั่นโอ้ยเปลี่ยนเสียเลยแล้วกู
นี่ครับเมนูตอนสองครับผมบ่าวต้องการมันกำลังลกไก่ลกขนไก่แบบเพี้ยน
ถอนขน
ถอนขนครับผม โอ้ลืมไปว่าเราว่าภาษาลาวโพดลกขนไก่ ดีครับ ดีดีดีถอนขนไก่ นี่ครับ
ก็หูจักคนแล้ว
นี่ครับฝีมือบ่าวสงกรานต์ครับผม
ใส่อะไร
ใส่อยู่ใส่บ่เพื่อนเดี๋ยวหาก่อน
ผมกินน้ำเงือก
กินเนาะมึงของเขา
เอาพี่พี่มานั่งพี่มาแม่
อืมครับพอเห็นใส่เลยเพี้ยน
มันหนูมันขาดไปนะใช่ไหม
เป็นไง
ใส่ปลาช่อน
เฮ้ยโหกินคนเดียว
ตัดงาน
มันมีสองตัวเพื่อน
อย่างนึงแล้วมากินบะกัวอีก
หอยกว่าหัวโอ้ยได้ก็มึงหลาย
เออให้ว่าบ่กินปลาข้อหรอ
กูนี่
กินเลย
ปลาซ่อน
กินเขาว่างามไส้ดินี่
นี่แหละว่าช่วยหลักใส่
งามไส้
ครับ
งามไส้
เออเขาก็ได้
กันปะนี่
แม่เฮียไก่
รสชาติเป็นไงแซ่บบ่เด็ดๆอย่างเงี้ย
บ้าปีว่าแม่บ้าปี
เนี่ย
เนี่ยคือบ่จริง
จัดในเนี้ยนั่น
เอ๋มึงเคยเห็นเนี่ยกับแป๊บเอ๋
ที่จังไหนมันหน่อยซะซ้ำนี่เมื่อเมื่อได้โซ่มาตัว
อืม
โอ้ยกินรอบสอง
แต่เบิ่งแต่แต่เบิ่งแต่บันไดขึ้นนั่น
เมื่อได้โซ่มา
นี่ครับเรียกฉลองกับท่อมไม้ครับผมเมื่อ
ครับอันแล้วอยู่ครับ
บุ้งแล้ววางคำเลยครับ
ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ไก่ยังไงเนาะ
เกี้ยวบอกว่าไปขายเลยเกี้ยวบอก
ต้มอยู่
เฮียแม่มาแม่
ต้มต้มต้ม
จังไงล่ะ
เออเดี๋ยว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 
เอากวนกระดานน้ำเฮ็ดไก่กันได้ก็ได้
เดี๋ยวบ่กินกินหวย
โอ้ยข่อยใจดีเนาะ
จำไว้อย่าเสียได้เสียสีน้ำเงิน
ว่านี่บ่กิ้งไอ้กูได้นี่พอลงกิ้ง
อืม ครับ
ต้มปลาใส่ม่วงความ
อืม
ยังให้นี่
ดึกซ่วมบ่
นะครับหมกม่วงปลา
ที่ด่าตัวนั้น
ม่วง
ปลาม่วงครับ
อืมที่ด่า
อันปลาง่วงบ่เฮ้ย
ปลาม่วง
ที่ว่าเขาได้หมดหลัง
ที่ด่าเล่น
ปลาก็ปากงวง
โอ้ย
แบบ
พันโตก็ยึดตัวละคนเด่น
พันไก่
น่ะโอ้มีน้ำใจปานนั้นเหรอเฮ้ย
จ้า
ปลื้ม
เต็มแม็กเลยตัวนี้บ่ได้เบิ่งไล่เลยมื้อนี้
เต็มเลยกูจิ๊บมือเต็มตัว
ไม่มีหมองฟิว
ก็ยำจนเบิดเนาะ
ครับ
ไม่ฟิวเลยนะ
เต็มติ๊บเลยครับ
เขาเอิ้นแม่ไม่ฟิว
อ้าวเปรี้ยวๆจักหน่อย
เออเปรี้ยวจะให้ตามันมีดมันดีมากมันสิบ่เปรี้ยวนะว่าสิจำบ่ได้มันสิตกแขน
มันสิข้าวบ่
เอออย่ากินซะก่อนให้เขากินไว้ซะก่อนหันมากล้า
มีดเอามาแต่ไสนี่
เอาเปบ่กินบ่อยู่นี่
โอ้ยกินตั้งแต่ตอกไปแห้งแล้วมันเฮ็ดเวียกเนาะทำงานนี่
เกี่ยวเกี่ยวมาเมื่อยาน
อืม
เนี่ยไก่จนแกเล็บบ่ได้เลยอยู่
คนขยันเด้นี่กินเขามาแต่เฮ็ดเวียกคือต่ำเขาเลยเขา
บ่เชื่อเด้ปุ๋ยขยันปุ๋ยนั่งตัวโปดด้วยนี่บ่ขยันจักเม็ด
คนขยันเนาะ
ยางมา
ทำงานเรื่องครอบครัวเด้
เอาปุ๋ยเอามาปุ๋ย
เอาเอากูกินปลาคอตัว
ตัวเมียพ่อลูก
โอ้กูลืมไป
นั่นเป็นหยังมันสิอิ่มบ่
มันสิอิ่ม
บ่ถึงก็ไว้ดูกูนี่ให้บ่แดงเบิ่งก็มองจ้ะ
เนี่ยปลาบะโลไม่ค่อยกินหรอกปลาบะโลเขาว่า
อืมปลา
โอ้
ปลาไม่รู้
ญาติเฮาบ่เฮ้ย
เฮ้ยคนละครั้งสิ ครับนี่ตอนสองเลยครับ
แต่ที่ตายกินด้วยเขา
ไก่ตอนสองครับผม
ตอนสองกินก็หน่อย
แซ่บๆคือเก่าครับผม
บ่เห็นคนได้เขียดบ่เห็นหน้าคนนกเขียเห็นแต่มือเนาะ
แต่บ่น้อง
อืมเลี้ยงไหน
แซ่บเหลือเนาะ
มึงกันนะมึงกันนะ
ชื่อมันนะครับอืมบ่เสียอีก
เสียดีอยู่บ่เสีย
บ่เสียครับเบาปีบ่เสียครับ
ยิงไหนจางเจียวเร็ว
โอ้ย
บ่
เออ
แม่นอยู่บ่อยู่
เขาตัวแย่งเบิด
แสบอยู่แสบอยู่ใครอยู่
เขาตัวแย่งเบิด
ใครก็แมวเฮ็ดอยู่
ว่าหมากับมาโลดห้ามั้ง
ว่ารู้ตกใจเพิ่นเนาะ
ว่าอ่อน
เขาบอกได้
สาธิตอยู่บ่สาธิตอยู่บ่นี่
อืม
ฮะสาธิตอยู่บ่
บ่
แม่นบ่วันสัตว์ได้เฮ็ด
เทศกาลด้วยเฮ็ด
ไม่เกี่ยว
เอากินพากันกินกินก็กินเป็นแต่แซ่บก็ดอกกระเดียใช่ยังนี่
อืม
มันก็แซ่บเนาะ
เฮ้ยมันเป็นสดสวบกว่าเว้ย
บอมนี่ก็ได้หลายช้อนเนาะ
แกเดียว
แกงปลาคอใส่
มาไม่กินนะกินแล้วบ่
โอ้ย
ก็สั่งทั่วนะจังนะครับผู้นี้
ไม่ไม่มาอย่าง
ประเทศไหนก็ไปเบิดแต่ว่าได้วันมื้อละสามร้อยนี่ไปเบิด
เว้ยหลายกว่าห้าร้อยคนสิแม่น
โอ้ยไปรวดแล้วเนาะเบิดปี
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยสามร้อยปิดปาดไปแล้ว
โอ้ยได้ซุมื้อนี่
สามร้อยจ้างจ้างกรรมกรไปตัวยาสูบมาเลย
เมนูคุณ
ได้สามร้อยได้
จ้างกับอุปกรณ์ต้อยสูบน้าเว้ย
ครับครบทีมเลยครับเอิ้นสิมีมีหมอลำมาครับ ผมครบทีมครับ
ก็กินเป็นแต่แซ่บตัวแถวว่าเดี๋ยวมันแซ่บดีเด้เนาะ
แซ่บอีหลีครับผมจำแจวครับ
พวกพยาบาลมารับหมด
อืม
หมอ
เอาแล้วแผลกับหมอครับผม
หามันกันนะ
กินบ่แซ่บ
เรื่องตั้งให้อยู่
หมอมาล
ได้เอิ้นกูไปหาซอยเด้อมันเป็นแบบมีนะ
น่าอยู่
เจ้ไอ้ว่าบ่ได้มามาไม่ได้หา
ไก่ควบมันเถอะผมเพียเวทนาเลยคนนี้
ไม่ได้กินเลยบ้าง
ต้มไก่อีกบ่อย่างนี้
บัวว่างเด้เดี๋ยวนี้ต้องคั่วทั้งเฮ็ด
มีทางไว้เลย
อ่าเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาแล้วบ่แล้วบ่ได้กินเด้อนี่
ห่วง
อย่าอย่าขวดสะพานไป
ไหวบุคคลสะพานไปได้บ่กูบ้าดูตัว
บัวบัว ไปน้ำไผ่นี่
บุ้ย
เลย
มันกันว่า
ไปว่าไปหากินยังก็ไกล
ขั้วหนูบ่
ไปไปบ้าง
โอ้บางลั่น
ไปอย่าอย่าขวบไป
เป็นเงินดิ
อย่าขวบสะพาน
ว่าแม่นห่วย
เห็นเงินได้ครับ
เออว่าไอ้ทงไส้อันช่วงเรียนลูกเรียนหนังสือจบกูย้อนปลาไหล
โอ้ยหาเว้ากันเลย ลูกวันนะบ้านนี่ไปบ้านตัวม่วงได้บ่
ว่าตะอุ้นก็ตะตุ้งไส้ก็ตายย้อนปลาไหลอันเดียวของแม่น
มันขวบไปบ่มีหยัง คือว่า
คนท่านเรียนบ่ไกลเงิน
บัว คือว่าเขาใช้ตุ่ม
ใส่มันได้ต่ำกว่านั้นนี่
มาเพราะว่าเขาตีแต่ไกลกันทางกันบ่แม่นบ่
หาเด้อหาหา
ก้อนหัวสะพานมีทางยางไปน่ะ
อืมครับ ให้
เนี่ยคือหลอด
นะครับพี่ไส้พันไทยแบบเพี้ยน
แม่นครับ
ครับคือเขียวแต่ว่าดำดำครับ
อย่าเข้าไปนั่นนี่ พอหัวสะพานมีทาง ทางเดียวไปเลี้ยวขวาเลย
ผู้จัดการอยู่เดี๋ยว
ใส่หยอดผักติ้วไข่มดแดงครับครับ
โอ้ ผมตัวใหญ่
อืมครับ
ผมไหมล่ะ
ตัวใหญ่
มันหมดแดงหมดแดงเป็นกล้วยตัว
บ่มาสมครับผมครับใส่ ดอก ครับ
ว่า
ใส่ร้านที่สมหลายพอครับก็เลย หยดไปครึ่งหนึง
ผม
มันยังไม่จบจริง
หายากบ่ย่ำแต่บุญท่าน
โอ้ต้องคอยใส่เนาะ ไปซิ่วเดี๋ยวไปซิ่ว
ฮะ
ได้กี่โมงวะ
นี่ พี่ทดลองมึงกันล่ะ
เอารอบสอง
ครับ
แม่นอี
เก็บหัวมาบ่ได้
คือดิ่งครับ
บ่ได้อยู่ไปหาแต่ลอกหวยลอกห้อง
แม่นลายตัว
นี่ครับ หัวมั่งห่วงนะครับ
นี่ๆเฮ้ยตัวมันอยู่ใส่เอาไหมเฮาได้
อย่าง
บ่ตัวเอาแต่หัวเนาะตัวว่ามาหัว เอาส่วนล่างไว้เฮา
โอ้ยอยากให้หอยไปเด้อย่างนี้ยางน้ำคนมาใส่มันกินด้วง
ล่วงหลายว่ะ
อ้ด้วงหลายครับให้แดงนี่
เอาผู้ใดเก็บนี่ผู้เก็บอยู่วะ
นี่เฮ้ย
โอ้
มือแม่นเด้นี่ยิงปืนลม
อันนั้นหอย
โคตรไกลได้เหมือนอย่างงี้
ยางกินน้ำกลนเลย
ไงทวนรถเนาะอืม
ปืนบอกกันของเขา
โถ่เบิ่งเฮ้ยเออ จังว่าเพิ่น
มากิน
ม่วงปลามีบ่นี่
จังว่าเพิ่นเดี๋ยวจังว่าว่าโตโตตั้ง
อืม
มาใส่ม่วงปลา
โอ้ยบ่อยู่ไปแม่งกันหรอวะ เป็นแล้วเหรอติ
สลองสลอง
บ่ไปคือกัน
คั่วไม้ครับผมบอลกินไม้ครับ
ท่านแล้วอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ็ดเถิบของ วี ไอ พี พร้อม
อ้วนนะกระท่อม
ตอมใจนี่ก็ตอมทำใจพี่
เราทำทำใจครับผม
ตอนมันไหวได้เหมือน ตอนมันไหว ผมว่าไปนี่
ช่วงนี้หนาฮ้อนครับผมต้องเอาแบบจึงสี่ครับ
เปิดโล่งบ่พี่อัน
อืม
ยุงมันเข้าได้บ่
ฮ้อนครับเลยครับช่วงนี้
แซ่บบ่ที่น้อง โอ้
ไกลไหมต้องการไกลไหมต้อง
บ่
อืม คือผักหยอดผักติ๋วเขา มากินได้ครับผม
มาจะพูดมามา
อืม
เอาเพื่อน
เป็น
เมนูไหมที่นี่
เอาจะกิน
ปิ้งไก่พี่ได้อเพื่อน
บ่
จบกันก็ได้อ่ะเพื่อน กิน
เดี๋ยว
สามสี่
เพราะใบมันสิสมครับกินได้สบาย
โอ้ อืมมันจะแซ่บแต่เฮ้ย
ครับมันจะกำนี่แข็งอยู่
บอกผมลงกำลังอยู่เพื่อน โอ้ยเนี่ยไหลซะๆเลยตัวเนี่ย อ่ะเพื่อน
เดี๋ยวกูจำแป๊บนึง แซ่บดีเพื่อน
เด้ๆบอก
อืม ครับไข่มดแดง น้ำเข้มข้นดีครับสูตรบ้าสงกรานต์
หานั่ง
เอามาจอดเนี่ยตามบุก
เอาแม่แม่แกงกล้วยไป
มาหอดเอา
ปิ้งเสียบ
ขอตามขอ
เฮ็ดเหรอ
เรื่องเดียวว่าเด็ดหรือไหม
จบคลิปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งจบหรอก
นี่ก็แก้วม่วงครับผม
มันเกี่ยวพริก
บัว
มันความเหรอ มันไปเหมือนเอายิงโว้ย หงายขวดเดี๋ยวมึงไปเอาเด้อ ขวดขวดเต็มร้อยเข้าปาก
ในการนี้ครับมือแซ่บๆครับผม
เสียฝีมือคนนี้เว้ยยิงโคตรแม่นนึงว่ะ ยิงจังได๋นี่เนาะ
สุดยอดดีครับ
แต่ค่อยเล็กเขา
แซ่บ
มึงเบิ่งกันนกอยู่หลังค่ายอีขวนเนาะ
โอ้โหจุดเยี่ยมเลยครับ
ขนแตกเบิ่มรอดกูว่าสิไปเอาสีม้าข้างนึงมันสิไปไปปีนขึ้นเอาปล่อยเน่า ตายเลยน่ะตัวน่ะ
บอกว่าขึ้นเอา
เอิ้นหมามากินจ้างไว้
แม่นนี่บอกกัน
เอาเพียง
เอาละบ่เฮ้ย
แซ่บอิ่มแล้วครับ
ครับ
อิ่มหมดแล้ว
เมนูหนึงครับ
นี่อีกเมนูครับผมขาเบิ้งครับผม
ปิ้งไก่สดน้ำบ่เฮ้ย
ปิ้งไก่สดน้ำครับผม
เอาปิดไฟกิน
ไฟดับครับผม
ไฟดับบ่
มาแม่เขาตัด
ไฟดับโอ้มาแล้วครับ
อ่ะสามสี่
เด้เด้
ไม่อยากไอ
นี่ครับต้มปลาสูตรบาวการครับผม
ทำไปได้ไง
นี่ครับเบิ้งผลงานจักแสบบ่แสบครับ
เครื่องหอยเขาป่าบ่ นี่ยังใช้กี่ดี
ครับมื้อนี้พากันเลี้ยงฉลอง <laughs> กระท่อมทับใจไหมครับผมของทีมงานบ่าวไทบ้านครับผม
โอ้ไฟสุดท้ายแม่
อืม
โตห่างกันเกี่ยวกับไอ้
บอกเขาอยู่สอนนี่
มันบ่พอว่ะ
รายการนี้ครับ นี่ที่มีเมนูต่อไปครับ มีไก่
ไก่เกินเนาะ
นี่ครับ ปิ้งไก่สดน้ำครับผมโอ้ จังว่ากันจังเบิ่งกันครับผม
มันแยกขึ้นมาอีก
ขอบคุณหลายครับ ติดตามช่องคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับผมและทีมงานบ่าวไทบ้านครับ
แซ่บๆ
ครับผมขอให้อยู่ดีแม่งทุกคนครับ สวัสดีครับ โอ้ลืมขอบคุณพี่พี่เอนะครับ เด้อที่ส่งหมวกมาให้ ให้ทีมงาน
คนเฮ้
ทีมงานบ่าวไทบ้านครับผม ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับผมขอให้มีความสุขหลายๆนะครับเด้อพี่เอนะครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ